คำถามข้อต่อไปนะคะ อาจารย์อดัมต้องลองนึกภาพดูค่ะว่า คุณผู้ชมถามมานะคะว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้ค่ะ อยู่ๆก็มีฝรั่งมายืนขวางทางอยู่ค่ะ ต้องการจะบอกฝรั่งคนนั้นว่า พอแล้วมันไม่เยอะขนาดนั้นค่ะ <laughs> ขอทางหน่อยค่ะ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงพูดว่า "Can you give me room?" แบบนี้ได้ไหมคะ
ก็พอเข้าใจนะครับ ถ้าเราพูดว่า "Can you give me some room?" แต่ some room ในที่นี้หนึ่งไม่ใช่ห้องนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าพื้นที่นะครับ
อืม
ซึ่งฝรั่งอาจจะเข้าใจว่าเราขอพื้นที่ที่จะออกไปนะครับ แต่ว่ามันยังฟังดูแปลกๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็น room จะใช้ในการถามว่ามีพื้นที่พอให้ฉันนั่งรถไปด้วยไหม เช่น "Is there enough room in the car for me to go to?" อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขอทางหน่อยนะครับ ก็ที่น่าจะใช้บ่อยสุดคือ "Can I get through, please?" หรือว่า "May I get through, please?" ซึ่งอย่าลืมนะครับคำว่า
ค่ะ
through มี th แบบไม่ก้องนะครับ
ค่ะ
ตามด้วย r r นะครับ through ถ้าจำเป็นก็เพิ่มสระอะเข้าไปก่อนนะครับ เป็น th แล้วก็ ru
ค่ะ
through แล้วเพิ่มความเร็วทีละนิดนะครับ จนกลายเป็น through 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 แบบชัดเวอร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ Can I get through, please? Can I get through, please? หรือ May I get through, please?
ค่ะ
นะครับ จริงๆคำว่า may ก็เพราะกว่านะครับแต่ว่าที่ได้ยินบ่อยกว่าแน่นอนคือ
อืม
Can I get through, please? นะฮะ
ค่ะ คือถ้าออกเสียงไม่ชัดเนี่ยอาจจะกลายเป็นอยู่ๆ ก็ไปถามคนข้างหน้าว่าขอสองอันได้ไหมใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
<laughs> Can I get two, please? ขอสองได้ไหมครับ ถูกต้องนะฮะ
<laughs>
<laughs> หรือเพิ่มคำว่า excuse me ก่อนก็ได้ Excuse me x นะฮะ x แล้วก็ excuse นะฮะ Excuse me, excuse me, excuse me, may I get through, please? อย่างนี้นะครับ หรือคำที่อาจจะโบราณนิดหน่อย แต่ก็ยังใช้ได้คือ Pardon me, pardon me, can I get through, please? อย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นในกรณีที่คนไทยมักจะชอบพูดคำว่า sorry ล่ะคะอาจารย์อดัม sorry sorry can I get through, please?
จริงๆ sorry ก็เข้าใจนะครับ แต่ว่า sorry เอาไว้ใช้ในการที่จะขอโทษที่เราเสียใจกับสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเข้าใจนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกนะครับ ก็เลือกคำว่า excuse me ดีกว่าในกรณีนี้นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ได้รู้ไปแล้วนะคะ ว่าถ้าหากมีฝรั่งแบบว่ามารยาทไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมาคอยยืนขวางทางอยู่ จะพูดกับฝรั่งคนนั้นเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงดีค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า 15 ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
How did you sleep last night?
And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
<gasps> Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร How about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also, I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mr. Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.